อ่าต่อมานะครับตัวนี้ตัว Sena ห้า S นะครับ จะมีฟังก์ชันที่เป็นโทรด่วน อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ กดปุ่มสีแดง ดับเบิลคลิกสองครั้ง
Speed dial.
อ่าตัวเครื่องจะพูด speed dial นะครับ <coughs> หลังจากนั้นหมุนวงล้อไปด้านหลัง
Select number redial.
หมุนครั้งแรกเนี่ยจะเป็น last number dial ก็คือเบอร์โทรล่าสุดในโทรศัพท์เรานะครับ
Speed dial one.
อ่าอีกทีหนึ่งก็จะเป็น speed dial one
Speed dial two.
two นะ ครับ
Speed dial three.
ที่สามารถตั้งได้สามเบอร์นะครับ แต่เราต้องจำเองว่าเราตั้งใครไว้เบอร์ไหนนะครับ
Cancel.
หมุนอีกทีหนึ่งจะเป็น cancel นะครับ
Select number redial.
นี่ครับ
Speed dial one.
อ่า
Speed dial two.
two
Speed dial three.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองยืนยัน
Cancel.
สมมติเราจะเลือกยืนยัน cancel นะครับ เรากดปุ่มด้านหลังตรงนี้ enter อีกครั้งหนึ่ง
Cancel.
มันก็จะ cancel ออกไป ถ้าจะโทรเบอร์ไหนให้กดปุ่มด้านหลังตรงนี้ <coughs> ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ